หน้าผากมึงโดนอะไรอ่ะ
ต่อต่อยขอรับ
นานยังอ่ะ
ผึ้งต่อยขอรับ
ตกลงอะไรต่อยมึงเนี่ย
ต่อต่อยขอรับ
เมื่อไหร่
ผึ้งต่อยขอรับ
มันผึ้งหรือต่อต่อยมึงเนี่ย
ต่อขอรับ
ต่อยนานหรือยัง
ผึ้งต่อยขอรับ
มึงพูดวกไปเวียนมาเนี่ยต่อหรือผึ้ง
ต่อ
เงิน5,000ก็ไม่ได้ รายได้ก็เริ่ม
He said, "Excuse me, beautiful." I said, "Aw, shucks." And then he asked, "Well, hey, wanna grab lunch?" Never ever met a guy so fly. Got me hooked like apple pie. I think I'm falling and I don't know why, but I won't fight these butterflies. 'Cause I'm all about him.
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.